พี่น้องเป็นหยังนอกบัดนี้เนาะเป็นหยังนอกบัดนี้
โอ้ยหมวกเขาหลุด
นี่กลางไฟแดงเลยบัดนี้
โอ้เมืองอุดร
โอ้ยพี่น้องอาจารย์มาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้ามาจ้าจริงจ้า นี่พี่น้องอยู่กลางไฟแดงเลยค่ะเนี่ยติดไฟแดงนะคะ นางทำอะไรอ่ะ
เห็นอ่ะ บ่มีผู้ใดกล้าว่านางเด้อเบิ่งเอาเอาเอา
โอ้ยสักไล่เต็มหัว
หูยรุ่นนี้ส้นบ่ส้นบ่ตายได้นี่
รถรถผิดนะคะ
รถผิดเด้อคันส้นนางนี่
เต้นใส่ยังล่ะเต้นใส่แต่บ่
ลองเองเป็น
มีดนตรีในหัวใจ
โอ้ยฮึดเพลงหยังเหรอโอ้เพลงอันอันท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียน
เอาลองลองลอง
ว้ายมันเป็นเพลงอันนี้
เอาแล้วคือหยุด
พี่น้องคะเด้อตึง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  มี รถบีบแต่อะไรหรอ
เอา อุ้ยรถสิส้นเล่าอีหลีเด้นั่น เบิ่ง
พี่น้อง เดี๋ยวขากลับเขาสิเห็นเพิ่นบ่เอา
บ่เห็นแล้ว
น้องเห็นน้ำพี่น้องเห็นน้ำกันบ่เมื่อกี้นี่ จังสี่ก็ได้ติว่าเฮา
บ่ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำเก๋นะคะ
อยากดังไหม
ไม่
เนี่ยเอาเอาห้าแยกมาดิห้าแยกอัน
เอาบ่
กรมหลวงไหม
แต่ว่าต้องแก้เสือเด้บ่เห็นบ่เทนใหม่
บ่ อันนั้นเขาไปแก้บนตัวนั้นน่ะ
บ่แม่นเทนใหม่ที่ว่าขายขนมแหม
อันใดอะ
ที่เอาโชว์ให้เบิ่งว่านแหม
โอ้โอ้ ผู้หญิงเหรอผู้หญิงหรือกระเทย
ผู้หญิง
โอ้กะสิโพดดอก
เขาจะเอาไปเสริมนมมาเขาจะไปเสริมนมมาเขาเลยใส่เออเขาปิดอันนั้น
อืมแต่ปิดจุกกันวะ ปิดแต่จุก โอ้ยเนาะคิดจังไดก็ได้ขายเด้อว่าต้องไปลงทุนกับปานนั้นก็ได้ดอกเออ
เธอต้องเครือขายลอตเตอรี่เธอก็ต้องเฮ็ดจังซั่นนะ
โอ้
เขาตัดเป็นสูตรลอตเตอรี่เนาะแล้วก็เอามาใส่
มันก็สิมันก็สิโพดโพด
โอ
ตอนนี้เขากำลังนำหาบ้านแม็กกี้อีกนะคะพี่น้องขณะที่เรากำลังตามหาบ้านแม็กกี้เราไปเจออะไรที่กลางไฟแดงนะคะ
้ ปวดปวดซะ
โอ้ยเมืองอุดร มีทุกอย่างนะคะที่เราไม่เคยเห็นก็มีนะคะ
แต่ว่าก่อนจะถึงบ้านแม็กกี้เดี๋ยวจะพาไปกินกาแฟก่อนนะคะ
กินกาแฟอีกแล้วบ่
ใช่
ท่านได้กินข้าวเช้าเลยพี่น้องจนว่าเที่ยงคืนแล้ว
ก็มันมีข้าวด้วยไง ไม่ให้โอกาสเลือกว่าจะกินยังเอา
แล้วแต่ ข้าไปใช้กับไปเมื่อละเมื่อนี่เพราะซุปเปอร์ตาว่างหลังจากขายลอตเตอรี่แล้วนะคะเพราะว่าขายได้แม่ให้เขาบ้านอยู่
ผู้ใดอยากได้ตัวใดก็ทักมาได้เด้อ ยังยังหลายอยู่เด้พอย่ำซ้ำซ้ำสิหอดมือออก
ค่ะ เดี๋ยวเบียกตึกเด้อหัวซักอีกได้วันนี้เพราะว่าโอ้ยเนาะว่าสมมติว่านี่พากัน
ควรซื้อขากล่องไหม
เมื่อ อันมือก้อนพี่น้องพากันไปเบื้องบ้านนะคะนั่งเอกบัวแก้วเบียกบัดเดียวหัวซักกระเทียมจวงเลย
อันตอนนี้เขาไปซื้อขากล่องบ่
แม่นพ่อซื้อได้แล้วล่ะ
ที่แม่ซื้อมาติดในอันนี้เอาแบบมีสองอันเออ
เนี่ยติดนี่ก็ได้
ไปซื้อใส่เหรอ
โอ้ยอันยี่ซุนเด้ เออเอียงก่อที่ ว่าแล้วว่าแล้ว ข้างนี่ไงที่ลงลงจำนำที่ฉันพาเธอไปเมื่อวานเนี่ย
มันอยู่ไกลคนละเสีย
มี มีทุกอย่าง นี่ร้านขายโทรศัพท์มีหมดล่ะ
มีแม่แนมแนมหาแถวนี่นะมีบ่
อ่าตอนนี้นะคะพี่น้องอ่าทุ่งศรีเมืองอุดรกำลังตั้งของเต็มแล้วพี่น้อง เดี๋ยว มือได้ว่างเดี๋ยวเกจิพาพี่น้องมาเยี่ยมมายามทุ่งศรีเมืองนะคะเพราะว่า
เขาเริ่มวันที่หนึ่งมา
เริ่มวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสอง
คอยว่าถุงที่เมืองหอมากินแต่แม่งถอด แซ่บที่สุด
มันหลาย หลายค่ะ ถึงแล้วนะคะนางเอกบัวแก้วพามากินข้าวนะคะ
ไม่ข้างในก็ดีนะข้างในก็ดูแบบว่า
ปะ
นี่ต้องไปถ่ายรูปตรงนี้นะคะ
อ๋อ
ข้างในก็ได้นั่งเป็นบาร์นี่ไง
เมนูมาแล้วค่ะ
เอาเปิดดูเอา
อ่าจะมีพวกกาแฟ นี่ไง
เออ ของห้างว่าเอา เอาเดี๋ยวค่อยเอาค่อยเปิดใช่ไหม เนี่ยหาเนี่ยเดี๋ยวไม่มีแป้งหลายเด้อรถคุณเด้อ นี่
นี่ไง
ที่พามากินเนี่ยไม่ได้
นี่ไง
อะไร
นี่ดิเขาโอ้สูคือแพงแท้ สองร้อยห้าสิบเก้าบาทปุ่นอ่ะ แพงไฮ
วันนี้วันนี้เก๋สุภัตราเลี้ยงนะคะ
ข้าว ข้าวอบลาบ อ่าหมูย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เลี้ยงมาเนี่ยเอา
คือบ่ได้ยินวะ
เขาไม่ได้ยิน
คือบ่มีคืนวะขายลอตเตอรี่ได้สามสุดหนึ่งเลี้ยงเขาเลยบ่ โอ้ยเนาะ
เขาเป็นตาเหลือใจเลย
โอ้มีแต่แนวแพงๆเข้าไปกินตามสั่งอยู่นะปากซอยปะ
เราแวะกินก่อนนะคะ อย่างนี้
พี่น้องมีแต่แนวแพงๆซุปเปอร์ตาจะกล้ากินสิ ขายลอตเตอรี่ได้สามสูตรเนาะเข่าจานละสองร้อยห้าสิบเก้าบาทเนี่ยปื๊ด ซ้ำฉันซ้ำฉันไปกินเมื่อคืนนี่เลยเลย
ฉันออกซอยหาสิบเก้าบาท
เพียงบาท กิน
เนาะเธอออกซอยห้าสิบเก้าบาท
กิน ว่า กินแล้วบินบินได้คือนกในกับไข่พี่น้อง แพงให้เขาทำงานจากเหมือใครเด้นางเอกบัวแก้วแล้วนางอันจดซื้อเราก็ได้เงินหรอกแต่เฮานี่แล้วแล่นตำนาตำลังมัน
โอ้ยก็คือกันละ
ตายตายตายบ่กินก็บ่ได้บัดนี้
อิงมีออเดอร์ไหมเคลียร์เคลียร์ออเดอร์มาดูมีไหม
เดี๋ยวรอรออาหารมาก่อนค่ะพี่น้อง ว้าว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 พี่น้องมาแล้วค่ะกับข้าว คุณนะบังดูบังดู อันนี้หักไป
อันนี้กินไปแล้ว
พี่น้องค่ะ ตะเสียบป่ะพี่น้อง
อร่อย
อันนี้นางกินอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรคะ
อ่า ไม่รู้
<laughs> เห็นแต่หนามันเหรอ
ไก่น่องไก่อบชีส
เห็นแต่หน้านะคะบางผู้เราคนกิน อย่างแต่เจ้าของอ้วนพี่น้อง เขาก็บ่กินมึงดู
เบอร์เกอร์
เออ
บ่อ้วนเลยดิ ไม่
ไม่ได้นะคะสุภัตราต้องกินข้าวก่อนนะคะจะกินอะไรก่อนสุภัตราต้องกินข้าวนะคะ
อันนี้ก็แซ่บแซ่บ
ค่ะพี่น้องก็อนุญาตกินข้าวกันเด้อ เดี๋ยวสิบ่ท่านบัวแก้ว
อืมอร่อย ค่ะ
ค่ะพี่น้องหลังจากที่เฮากินข้าวออกจากร้านนะคะ ก็นำหาบ้านแม็กกี้นะคะบ่รู้ว่าสิพอหรือบ่พอนะคะเพราะหยังเพราะบ่เคยมาบ้านหลังใหม่นาง แม็กกี้นะคะ แม็กกี้งมซาวนะคะ เว้ยนี่ได้ยินข่าวว่านั่งอันไปไล่สดได้มาไล่หลายสิไปขอนั่งมากินก๋วยเตี๋ยวแต่เบิ่งนะพี่น้องพี่น้องบ่รู้นำกันว่านั่งสิให้บ่
มอไซค์คัน
เก็บว่าบ่ให้ เพราะหยังแม็กกี้ขี้ถี่
เออ เมื่อกี้
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
เก็บหน้าไปแต่งเมียเดี๋ยว
ถ้าเบิ่งไปฮอดสิลองขอเบิ่งนางสิให้บ่เอา ตอนนี้กำลังติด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 
เบิ่งตำแหน่งพี่น้อง
ตำแหน่งคือ
อยู่ห่างกันซ้ำนี่ล่ะ เห็นบ่
ซับนี่ถ้าเขาจะไปถือว่าเอา
บ่ฮู้คือกันเบิ่งก่อนเดาๆ
แดดส่องตามมากๆเลยพี่น้องเดี๋ยวเขากำลังงมเศร้าไปหาเมกี้กันค่ะ <laughs> อย่าว่าแต่เมกี้งมเศร้า เฮากับงมเศร้าคือกัน